ได้อยู่ได้อยู่
ครูไปเอาจานมารอเลย ดีอยู่ดีอยู่
ได้อยู่
เอาจานมารอเลยนะ
ดิวเติมถ่านดิวเติมถ่าน
ไม่ครับถ้าเสร็จไปอาบน้ำก่อน
อ๋อเออ
เอามาเตรียมผมได้ไงเนี่ย ใช่ครับ จานผมได้ไง
เตรียมได้ก่อน
อะไร
เบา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 ๆ
ไปอาบน้ำก่อนแล้วมาเปลี่ยนเพื่อน
จานผมได้ไงครูแต่ต้อง
ไปอาบน้ำเสร็จแล้วมาเปลี่ยน
ดูเดียวกัน
รอหมูรอหมูจระเข้ก่อน ใช่ผม อ่ะพร้อมกันเหรอ ใช่
เร็วๆใส่ถ่านใส่ถ่านเร็วๆจะผัดแล้วจะผัดแล้ว
อ่ะใครคนใครจะเป็นคนพัด
ใช่ดีถังถัง
ฟังผัด
ปอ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 แล้วมันกระเด็นปอแล้ว เดี๋ยวใส่อันนี้มาได้
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้วปอเก็บเก็บเก็บเอาใครเป็นคนผักตั้งกระทะ
ถังถังตั้งอยู่นะดิ
ยำไส้กรอกแล้วยำไส้กรอกแล้ว
ถัง
เอานะไอ้ดำยำไส้กรอกนะ
อ่ะใส่น้ำมันเพิ่ม
อย่าเพิ่งยำน้ำมันน้ำมัน น้ำมันค่ะน้ำมันค่ะน้ำมันค่ะเร็วๆค่ะ
อัดวิดีโออยู่นะเนี่ย
ช้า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 ๆไม่ต้องรีบ
เทเทใส่
เอาเพื่อนเพื่อนช่วยเท เอาใคร
เทดิ
เอาพีพีเป็นคนผัดพียังไม่มีรูปเลย เออ ใช่
พอพอพอ
พอ
พอ
พอพอ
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 พอ
รอก่อนรอก่อน
รอ
โอ้คนไปเลยคนไป
สังเกตดูซิว่าน้ำมันมันร้อนหรือเปล่า
รอก่อนรอก่อนพอไหมน้ำมันพอไหม
มานี่ พอครับ
พอไหม อ่ะเอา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 น้ำมันให้ทั่วกระทะหน่อยทำยังไง จับด้ามมันแล้วก็กิ้งหน่อย เคยทำไหม
บ้านผมทำเงี้ย ไม่เคยครับ
เอาบ้านผมทำเงี้ย <laughs> จบ โอเค
ไส้กรอกอะค่ะ
ใส่ไส้กรอกบ้าง
ระวังไส้กรอก
เออไอ้ไส้กรอกไม่มี
เดี๋ยวก่อนใส่อะไรก่อน
ข้าวผัดข้าวข้าวดิ
เหรอ
ใช่
ไม่ไม่เป็นไรปล่อย ปล่อยมันปล่อยมัน
ไส้กรอกก่อนเนาะ
เวลาทำเวลาทำข้าวผัดให้ใส่เนื้อก่อน เพราะเนื้อสุกยากที่สุด
เหรอ อ่ะป้าล่าบอก
เนื้ออยู่ไหนเลยใช่ไหมครับ
ป้าล่าบอกเอาไส้กรอกใส่ก่อน ค่อยๆนะ ค่อยๆวางนะ
เย็นใจเย็นค่อยวางเด้อ
ค่อยนะลูก เอาใส่ทีละนิด
กลัวกลัวน้ำมันอ่ะเร็วเร็วเร็วไม่ต้องกลัว เอาเลยเออเอาเลย
อย่ากรีดแตกนะ อย่ากรีดแตกนะ
เอาคน
คนเลย จับจับบ่าด้าม
เออ หมุนมาหมุนหมุนหมุนเออ
รับรองไส้กรอกอร่อย
เออ ช่วยช่วยกัน
เออดี
เร็วๆเดี๋ยวติดกระทะนะติดกระทะนะ
เออดีมันหนัก
น้ำมันพอไหมนั่น
ระระวังระวังไว้เด้อ
เอาเร็วๆ เอา
ใส่น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึง
ไม่แย่เฉยเลยใส่น้ำมา
ก็ไม่ทันใจเขาไง
โอเค
ใส่ใส่น้ำมันเพิ่ม
นี่ทางนี้ทางนี้
ใส่น้ำมันเพิ่มเพชรเพชรใส่น้ำมันเพิ่มติดกระทะแล้วเร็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 ว
เบ๊ไปแล้ว พอ
ป๊อป๊อป๊อ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเสียวอ่ะ
ปิดปิดดีๆ
คนดีๆ คนดีๆ
โอ้ยยี่น้ำมันจะพัง
อย่าสะบดนะ อย่าสะบดนะ
ใส่ข้าวเลยนะครับ
ยัง
ยังไปกรอกสุกยัง
ได้ก่อน
คนดิ คน คนคดขึ้นมา คดขึ้นมาอ้อ
ไม่ได้ทำ
ทางนี้ทางนี้
เอาน้ำมันใส่แฮมหน่อยน้ำมัน
เฮ้ยทำไมมันมีพลาสติกอยู่ในนู้นด้วยวะ เออใช่เนี่ย
เฮ้ย
เอาออกมา
ตักออกมา เออ
ทิ้งทิ้ง
ขยะอยู่ไหนถุงขยะไม่ กำกำกระทะเดี๋ยวปิ้นจะเล่นละ
ไอพี่มาจับพี่ท่าถือไว้ไหน
ขอใส่ขยะอยู่นู่น
ต้องต้องการทำแบบเนี้ย
ตัวอย่าไปดึงยานตัวดูครูตัวดูครูตัวดู
ไหน
อัดวิดีโออยู่นะ
ครูนะ
มีหลักฐานนะ
มาดูมาดูตัวต้องยจีตัวต้องคนจี
อ่ะ
น้ำมันพอเปล่า
ตักมาหาตัวเก่า
น้ำมันปอกับหนู อ๋อปออยู่
ปออยู่เจ้าไม่ต้องกลัว
บอกแล้วว่าที่ผมซื้อมาอร่อยถ้าหรอก
คิดแล้ว
วัดเพราะว่าดอกชีสได้ไง
อันนั้นเนี่ยมันตีแต่มาไหม้ละ
มันตีดแด
คนฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นฝั่งนู้น
น้ำมันน้ำมัน
หมูไม่กับไม่อ่ะ
น้ำมันไหม
พอแล้วพอแล้วน้ำมันพอแล้ว
เออ งัดขึ้นแต่แต่
กลัวเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยยังกลัวอยู่เนี่ย
ไม่กระเด็นพอไม่กระเด็น
อัดวิดีโออยู่นะ หันมดเนอร์
กูนจะนี่เดี๋ยว
ดูดูดู
เดี๋ยวกูนจะนี่แหม
กระทะอย่าไปดึงออกมา
เอียง
วางไว้
ไปไหนแล้วไฟอ่ะ
เอียง
จับไว้เฉย
แล้วไฟอ่ะ
พูดไว้
เดี๋ยวเพิ่งใส่ไข่
ตักขึ้นมา เออ
เออ นั่นน่ะ อืม ดิว skill เพิ่มขึ้นละดิว ดิว
ก่อยๆนะ น้ำมันนะ
คุณมันเกเลยกู
ทำไมมันเหมือนขนมโตเกียวเลยเนี่ย
ก่อย
หอม
แล้วเดี๋ยวเอาแครอทใส่ก่อนไข่เด้อ
เออแครอทอยู่ไหนเพชรเตรียมแครอท
อ่าพอ
ใส่เลยใส่เลยระวังเด้อเดี๋ยว
จับ
ฉันว่ากระทะมันน้อยไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับใส่ จับใส่
ใส่จับใส่
อันเนี้ยเยอะไป
ไม่ต้องเท ยอมใส่เอายอม
ของเยอะไป
เออ
ใส่เอา
มาช่วยกัน
ตัวเองอะจับนี่ ตัวเองอะ
อย่าใส่หมดนะ อย่าใส่หมดนะ
ฐานจับจับฐานจับยังไม่มี
ใส่ที่นี่
ใส่อีกใส่อีก
ที่กินด้วย
ประเด็นคือเธอล้างมือหรือยังเอาอย่าหมดนะอย่าหมดนะ
เทเลยเทเลย เทเลย เทเลย
หมดแล้วก็
โยนใส่
เอาเท่าที่เธอว่า
ไม่ต้องมากระจายโยนใส่วางเลย
อันนี้อย่างเกลือไอ้ดิวอย่างเกลือ
เอาใหม่สิเร็วคุยกับลูก
ชาโรยเกลือ
ถ้าเลย แน่ใจว่าเป็นกุมปูใจายนี่
ผู้หญิง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยดิวดิวดิวมีอันไหมมีอันไหมไปได้
เดี๋ยว
เก็บเก็บเก็บ
คลิป คลิปนี้ต้องดังอ่ะ
จับจับจับ
ไม่เร็วไม่เร็วน้ำมันไม่เร็ว
ได้หรือเปล่าดิ
ได้อยู่ ได้อยู่
คนที่ไปหาเลยขอหน่อยขอหน่อยจะเอาจริงเหรอ
โอ้ยเร็วๆ จะใส่อะไรต่อไป
ใส่ใส่
หมอแอบชิมกันอยู่นั่น
ไปไป
มาเร็วค่ะจอง
โอ้ยไม่ได้
เอามา
ไข่เหรอ ไม่ใช่ข้าวเหรอ ไข่ใช่ไหมครูไม่รู้นะ
ใส่ไข่ก่อนใช่ไหมครับคุณแป้ง
ฮะ
ใส่ไข่ก่อนใช่ไหมครับ
ใส่ได้ ใส่ไข่
แป๊บนึงดูกูแป๊บนึงแป๊บนึงเลย
มาใส่ไข่แล้วแล้ว
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
เพื่อนใส่
กระเด็นนะ ค่อยๆ ลงต่ำ
ตาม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 
รออย่าเพิ่ง
เอ้สวยงาม
รอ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 
สวยงามจริงจริง
ๆเอา
อ่ะ
โคตรอร่อยดีเยี่ยมไม่เคยลืม
เธอ
คนก่อนนะ คนก่อนนะ
อ๋อเหมือนไข่เจียวเลย
อ่ะข้าวลง
ข้าวข้าวข้าว อือหือ อือหือ
เดี๋ยวกันเบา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 ๆเดี๋ยวกัน
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่เอาเข้าใส่ดิเดี๋ยว
อืม
แล้วมันจะน่ากินไหมอ่ะ
แต่ละคน
พอพอน่ากินแน่นอนน่ากินแน่นอน
ครูแป้งทำอ่ะ
ไม่น่าอร่อย
จริงเหรอ
จริงกูแป้งทำน่าอร่อย
ก็ขี้มือเธอไหม ขี้มือ ขี้มูกเธอทั้งนั้น
ปรุงรสซีอิ๊วไปไหนเหรอ
อุ้ยแล้วไม่น่า
ซีอิ๊วอยู่ไหน ซีอิ๊วปรุงรสเตรียม
เรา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 ถุงนั่นเอาไว้เหรอ
อะไรอ่ะ
เข้าอ่ะ
อีกเหรอ
พอไหมล่ะ ตัวเองกิน
ก็พอไหมพอกินไหม
พอแล้วพอแล้วครูไส้กรอกไปเยอะแล้วเนี่ย
ใส่นี้เลยไหม
ครูใส่ดีเลยไหมคะครูแป้
พอกินไหม
ยังค่ะ
ไปอาบน้ำเปล่า
เดี๋ยวก่อนทำให้เสร็จก่อนเนี่ย มันจะเสร็จแล้วเนี่ย บัมไปอาบกันเลย
ฝาโฟมอยู่ไหนฝาโฟม
ไปหาคนเดียวนะ
ผมอาบไหม
ไม่งั้นก็รอก่อนก็ได้ มาช่วยกันก่อน จะเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ละไม่ละ
ใส่แหมก็
อีโซเกอันนี้หลัง
ใช่เหรอ
เอาเอาข้าวแหมก่อน
เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวก็อีโซเกอันที่หลัง
อุ้ย
เอาข้าวมาอีกถุงค่ะ แล้วเดี๋ยวเตรียมซอสปรุงรส
เอาข้าวอีกหนึ่งถุง
ใส่ไปเลย
มะเขือเทศทำนะหนู โอ้ยก้อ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 ยๆพี่
นี่ไง
เตะเข้าเหมือนเตะกระสอบทรายเลยเธอ
นี่ไงมะเขือเทศ
เอ๊ะมะเขือเทศ
อย่าทำแรงอีครู
เอามะเขือเทศ
มะเขือเทศก่อน
ซีอิ๊วก่อนไหม นี่ไงมะเขือเทศ นี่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  มะเขือเทศ
ใส่เลย ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
โอ้โห พวกนี้ชอบ เนี่ยมะเขือเทศ
อืม
ไม่อันนี้มันไปซ้อมมะเขือเทศ
ใส่เลยใส่มะเขือเทศก็ใส่เลย
อืม
มาใส่มะเขือเทศอยากใส่ก็ใส่ได้
ซอสมะเขือเทศก็ใส่เลย
ใส่มาเลย
แง
สีจะได้สวยใส่เลย
รสดีอ่ะ อร่อยแน่ใจใส่เลย อร่อยแน่ใจอนามัยถูกลืม
รสดี
ค่อยๆนะ
อร่อยถูกใจอนามัยไม่มีเลย
ค่อยๆนะ
พูดแต่ดีไหม
เบาเบา
ก็เดี๋ยวผมผมร่วงแน่
ๆเอาคุณครูมีหน้าที่คนนะคุณเธอปรุงคนเดียวนะ
เอ้ยนี่ก็ ของที่ร่นมา
โอ้
ของน้อย
ย อร่อยถูกใจ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ถูกใจ อร่อยถูกใจตายทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวครู
เดี๋ยว
ครู
ไป
แบ่งมาได้มันไปหมดเลย เดี๋ยวก่อน
มาสามคน
มันจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้ว พอน่ะมันไปหมดเลยหันก่อน
ไปหมด
มาเร็ว
ซีอิ๊ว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 ไอ้เดียวพอ
อะไรของมันวะแม่ก็แม่ก็เอ้าเอ้า
เดี๋ยวใครผมร่วง เดี๋ยวผมร่วงอ่ะแป้งสู้สู้
อร่อย
ๆข้าวมันแฉะป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ต้อง ถ้าไม่อร่อยอย่าบอย่าว่าครูนะครูทำให้แค่ไม่ไหม้นะเพราะเธอปรุงเองนะ
ใช่ขี้มือเธอล้วนๆครูมีหลักฐาน
เข้าใจไหม เออ
เนี่ยเป็น
คุณครูแค่เค็ม
จะใส่เพิ่มอะไรอีกไหม
จะใส่เพิ่มอะไรอีกไหม
จะใส่ซอสใส่อะไรเพิ่มไหม
ไม่ใส่นะครับ
มีช้อน มีช้อนไหมมีช้อนไหมเอามาชิมก่อน
ไม่ ใส่แค่นี้ก็จะตายแล้วใส่มายองเนสด้วย
ใส่
มันเพิ่มอร่อยเพิ่มความอร่อย
อ่าเดี๋ยวก่อน
ไม่น่าเลยอ่ะคิดแล้ว
เอาช้อนมาชิม
ไม่ได้เลย
เออตักแล้วก็เป่า
ยังไม่ได้ใช้
อ่ะค่ะอ่ะ
เป่าด้วยเด้อเหรอ
ครูเขาแค่ทำให้เธอไม่ไหม เธอคำใหญ่ไปชิมอ่ะ
เดี๋ยวขอขอหน่อยขอ
ร้อนร้อน
ใจ เขาเขาจะเขาจะฮือร้องขอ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 หน่อย
ชิมข้าวสิเธอ
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไง
อือหือ
ใส่ไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยหรือยังอ่ะชิมทุกคนนะ.
อ่ะชิมทุกคนเลย
ไม่ได้อร่อยอ่ะ อร่อยไม่เอาอ่ะ
ใส่อะไรเพิ่มไหม ผักอ่ะ ผักใบเขียวเธออ่ะ ผักใบเขียวเธออะ
เอาโรยโรย
โรย
โรยโรยโรย
เฮ้ยอร่อยอยู่อร่อยอยู่
โรย เออ เออโห
โอ้
โอ้ย
เออ
เขาไม่ชอบกินผักนะ
เขาไม่ชอบกินผักนะ
เลยเชื่อผมไม่ชอบกินผัก
ก็เคลียร์ออก
เคลียร์เอง พี่โทษทีด้วยแต่มันต้อง ไอ้เพชรมึงก็ไม่ได้ผัก
ฮะ
โอ้ย
เขา
กิน
เตรียม
เป็นยังไงหมดเลยไง
เป็นยังไง
เป็นยังไง อะไรเพิ่ม
เอาเธอ ผัดเสร็จแล้วเธอจะเอาใส่อะไรกินเนี่ย
ใส่จานครับ
ไม่ก็เนี่ย ผัดเสร็จแล้วเนี่ย เธอ เธอจะตักกันในกระทะเลยเหรอ เอาล่าไว้อีล่ะ
คิดว่า
บอกพัดแล้วแล้วเอาล่าไว้อีกอะ
บ้านมีกระมังอยู่นั่น
เจ้าแล้วตักใส่จาน
ตักใส่จานไปเลยแหละ
เจ้า
อร่อยจิตใจอะไรไหม
นี่มา
ร้อนนี่อร่อยแต่ร้อน
อร่อยหรือยัง
เอามาใส่อะไรเร็วๆเนี่ยจะเสร็จแล้ว
จะใส่อะไรเอกเร็ว
ไม่ใส่แล้วครับไม่ใส่แล้วครับ
ใส่อะไรอีกไหม
อร่อยแล้วครับ
ใช่
อร่อยหุบปาก
แล้วแล้วพัดเสร็จแล้วเอาใส่ไหนไว้
เหมือนข้าวชมพูเลยอ่ะ
ตั้งไว้นี่เดี๋ยวก็ไม่
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
พี่อ้อพี่อ้อกิน
ใส่
โอ้
โอ้ยไม่รู้
พอแล้วพอแล้วจ้า
ๆมีผัก
อ๋อ เอาไว้อี้ล่ะ
ไปล้างจานหมดแล้วกูไปไปล้างจานหมดนะ
ฮะ
เดี๋ยวขอเป่าก่อน
บอกให้เราใส่กระมังใส่กระมังโกโก้
เอากะละมังไหม